เปิดคลิป สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู้ผู้สู้คนมาทุกหม่องทุกคน สบายดียามแรงๆพี่น้องตอนนี้ก็จักโมงแล้วลูก ค่ำเลยพี่น้องเนาะ ที่แรกเขาก็ว่าสิถ่ายแต่ มาแต่ น้ำโมงเลยเนาะ แต่ว่าหลังจาก ถ่ายคลิปกินแกงหน่อไม้แล้วอัพโหลดคลิปแล้ว ฝนก็มาเป็นสายขึ้นเลยพี่น้องเนาะ ผ้าก็ห้อง พึ่มพำพึ่มพำอยู่ ก็เลยยังบ่ทันได้ถ่ายพี่น้องเนาะในห้องเรื่องนะ กินขนม คลิปนี้เขากะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยใจดีหลายๆเด้อเนาะ ขอบคุณป้าไหมลูก ขอบคุณป้าเร็ว คนเก่ง เฮ้ย ท่านคอยบอกพาไปลิ้นได้เลย
ฮะ
ไหม ไปลิ้นแล้วไอ้คนเก่งแล้วเร็ว
อะไร
กินขนม
อะไรนะ
เร็วๆๆขอบคุณป้าเร็วๆ
ขอบคุณนะป้า
ขอบคุณหลายเด้อป้า
ขอบคุณอะไรแล้วป้า
ที่ฝากเงินมาให้น้อย
อยากได้หนึ่งไม่เอา
ขอให้ป้า
ขอให้ป้า
และก็ครอบครัว
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
ขอให้มีแรง
มาอ้องในป่านะ
ขอให้เฮงๆรวยๆ
ขอให้มีเฮงๆรวย
มีรถหลายๆคันถึงกว่าเก่าเด้อ
มีอะไรกันก็เก่าเลย
สาธุ เอ้ย เก่งๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ขอขอบคุณหลายๆเนาะเพิ่น ฝากเงินมาให้ 3,000 บาทพี่น้องแต่ว่าเพิ่นให้เฮา 2,000 แล้วก็ อีก 1,000 สิได้ไป ให้แม่ไอ้สร้างอ้วนเนาะ ถ้าพี่น้องติดตามเฮามาตลอดก็น่าสิเคยเห็นไอ้สร้างอ้วน เพิ่นมา เฮ็ดเฮือนให้เฮานี่แหละเนาะตั้งแต่ มุ้งก็เราก็ได้เฮ็ดแต่ว่าเราบ่ได้ย่อซื่อๆตอนมุ้งเราก็ได้มุ้งกับเขาปูดอนเขาซุ่มนี่แหละ เนาะตั้งแต่เริ่มมุ้งแล้วแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปตอนนั้นยังบ่ทันมีช่องดอก เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดเริ่มเฮ็ดนี่ก็คือสาบเนาะ โบก นั่นนี่นะทั่วแล้วเนาะตีผ้าตีหยังข้างในใส่บานประตูทั้งห้องต่อเติมทั้งหน้าบ้าน ตอนนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปฮอดร่วมงานเพิ่น คือเฮาเคยบอกในคลิปหลายๆคลิปเลยเนาะหนึ่ง ไปบ่ได้นี่ เงินดี ผีตายนี่งดเลยแหละช่วงนี้ แล้วก็คือแม่หนูน้อยนี่ไปบ่ได้ สองมากอะ
ยังเศร้า
ไปเฮือนแม่อยู่กรรมแม่หน่วยยังไปบ่ได้ สามารถกับผ่านของผีพี่น้องเนาะ หลังจากที่เพิ่นเอาผีลงป่าแล้ว จนครบ 7 คืนแม่หนูน้อยจึงสามารถผ่านได้ ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเฮาก็บ่ได้ไป ตอนมื้องานศพเพิ่นนะเนาะ จักวันที่เท่าใดบุเพิ่นเสียมาประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละเนาะช่วงนั้นก็กำลังดำนา กำลังคุมดำนาบ่ทันแล้วหรอก ยังคุมอยู่ตอนนั้น เพิ่นเสียแล้ว จังไดก็ขอแสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะเอื้อยเพิ่นก็ฮู้ข่าวเพิ่นก็บ่ได้อยู่นิ่งดูดายเพิ่นว่า ฝากเงินมาซอย เพิ่นโอนมาแต่เมื่อวานเลยเนาะแต่ว่าเฮา บ่ได้ ไปโอนเอานำลุงวานนี่ ยากหลายฝนตกเขาแม่ก็บ่อยู่แน่เขาแม่ก็ไปซอยงานวานนี่ไปเฮ็ดหยัง ท่อนดูกเพิ่นเฮ็ดท่อนดูกเมื่อวานนี่เนาะแม่นบ่หนูวันจันทร์เนาะวานนี่เนาะ
เอิ้นแม่มังอ่อนผันหนู
หนูใหญ่อันหนูน้อย <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดท่อนดูกเมื่อวานนี่แต่ว่าบ่ได้แม่นแจกข้าวเนาะ ท่อนดูกเอาดูกพระธาตุมาไว้ซื่อๆก็คือ บ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดแบบว่าเอา เก็บดูกเก็บหยังมาเข้าธาตุไว้ซื่อๆเนาะ อันแบบว่า เพิ่นยังบ่ทันพร้อมสิเฮ็ดใหญ่นะแบบว่า เงินทองนี่แหละเนาะ จัดหลักจุดหลักก็ได้ แล้วข้าวแล้วน้ำ ปีหน้าฟ้าใหม่หามีเงินมีทองเพิ่นว่า มีงัวมีหยังงัวเพิ่นใหญ่แล้วก็จั่งสิ เฮ็ดเพิ่นว่าให้ได้เนาะ เนี่ย 3,000 บาทน้อยเดี๋ยวเนี่ย ไปเดี๋ยวไปให้เพิ่นอันนี้เฮาก็เอาไว้ 2,000
ไปล้างมือก่อน
จังไดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อเด้อ
ถูกไหมหนู
ที่ เมตตาหนูน้อยเพิ่นว่าให้
โอ้
หนูน้อยใช้ 2,000 เพิ่นว่าแล้วก็ให้เอาให้แม่
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
สร้างอ้วน 1,000ขอขอบคุณหลายๆเด้อเด้อ เนาะขอให้เอื้อย
เพิ่นฝากมาทำบุญนำ
แม่นที่ฝากมาทำบุญนำไอ้สร้างอ้วนแล้วก็ฝากมาให้น้องนำแน่ขอขอบคุณหลายๆขอให้เอื้อยแล้วก็ครอบครัว ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้ก็บ่ให้มีเลยเด้อขอให้เอื้อย
อิหยังในปากนะ
นี่
มีแต่ความสุขความเจริญหาเงินหาทองก็ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
ค่ะเดี๋ยว
ขึ้นกว่าเก่าเด้อเด้อ แล้วก็ ขอให้ได้รถหลายๆคันขึ้นกว่าเก่าเด้อ
<laughs> อย่าเห็นนั่นเลย
เฮ็ดหยังลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เนาะ
<laughs> ขนมข้าเขียว
ขนมข้าแขว อมยิ้มข้าแขวโอ้ยลูกสาวก็ได้
เป็นผื่น
เพิ่นลูกสาวข่อยก็โอ้ยถ้าฝนตกอากาศหนาวเลยเป็นอย่างนี้แหละไปไปเฮือน ป้า ไปยัง ฝนตกเอื้อยเอ้ย ฝนตก เช้านี่ก็พากันแกงฝน เมื่อบ้านหลังสีเขียว
ควรจะใส่เสื้อกันฝน
<laughs> โอ้โห
บ้าขนาด
น้ำเต็มทีบเลย ไปบกไก่ไปได้พี่น้องจากเฮือนเฮาไปเฮือนเพิ่นนี่ก็ได้
บอลไกล
<coughs> โดย บกไก่กันไปได้ดิมองต้นพระมองต้นพร้าวนี่แหละพี่น้อง
ต้นดอกจำปา
โดยมองต้นพร้าวนี่ละเฮือนเพิ่นก็ได้ เพิ่นคือสิมาแต่เลี้ยงงัวแหละเนาะตอนนั้นเพิ่นก็บ่ทันได้มาแต่เลี้ยงงัวแน่
เวลาเพิ่งมีมักโม่หน่อย
เพิ่นไปเลี้ยงงัวตอนเฮากินแกงหน่อไม้แล้วนะแล้วก็ เฮาก็ยังถ่ายคลิปกินแกงหน่อไม้แล้วก็หลังจากนั้นเพิ่นก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวแล้วก็พอดีฟ้าฮ้องฝนตก
ลากันนะ
แล้วก็พากันมา จักเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่บุนี่อยู่ดอกเนาะงัวเพิ่นก็เห็นอยู่มาลูกไหม ไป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 
ไป หน่อยก่อนได้
เด้งัวเพิ่นก็ได้
หัวหลายเนาะ
โดย
มา
ใช้ยาหงอยู่ป่ะ ไปใช้ ไปลูกไปไปขึ้นเฮือน
เออ
ขึ้นเฮือนลุงเร็วๆ
มาอยู่คน
ไปไปไป
บ่เคยมาบ่
ไปขึ้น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 
เจอคือ ได้
มาแต่เฮิงแล้วป้า มาแต่เฮิงแล้วเลี้ยงวัวนะ
มา ถึงมา
มาแต่เมืองแล้ว
เออ
มาถึงมา
มาเอาอันนี้
มาจ้องมาพอถือให้ไหม
มาหุ้งซุป
ขึ้นนั่นแหละขึ้นไปว่าน้ำยาอยู่เทิงไป
มาขึ้นมา
ไปขึ้น
มาหุ้งซุป
เนี่ยตู้ตังมันก็ยังพันได้เก็บซ้ำเนี่ย
ไปลองลองอะไรกัน
เออเดี๋ยวพอเสียวลง
หุ้งซุปได้เดียว
เอาอยู่เฮือนคือว่าเป็นแท้
เต้นเพิ่นก็ยังบ่ทันมาเก็บอยู่เนาะ
อยู่เฮือนคือว่าเก่ง
ฮะขึ้นเฮือนเพิ่นก่อน
ไปกระดับ
ไว้จะให้ดีนะมันบ่เห็น
ขอบคุณคุณย่าด้วย
มันสุกจะบ่
เป็นตะกิดมีบ่อยู่นี่นะ
เสียมาหุ้งสู่ร้านสาว
โอ้ยกูอยากให้เอามือเดี๋ยวกูบ่ได้อยากให้ปาดได้เดี๋ยว
เอาเมื่อเบิดรถเอาเมื่อเบิดรถ
เอา เสียเอาให้หมด
เอาเบิดรถนะมันเป็นนะ
มันคิดที่ไหน
ป่าเนี่ยยังดีดีไม่กิน
เมื่อเบิดเดี๋ยวกูเป็นตะกินกระปาดหัวสิ
ป่าที่ เพื่อนเนี่ย
อันนี้ว่าที่สิวเนี่ยค่ะ แห่กระม่วง
ให้จับเนี่ยอีวินคือมาคือแหน่ใช่ป่ะคือแหน่เธอเบิ้งไปจับมือเนี่ย
ในครอบครัวในเฮือนเพิ่นก็ มีอยู่ป้าลุงแล้วก็
นี่จะซีดปาดเอาแน่นี่นะ
นี่แหละพี่น้องเนาะ
ปาดเอาไม่น้อยๆ
น้องชาย
มันจะหุ่นดี
ไอ้ เบาอ่ะนะไอ้สังอ้วนเนาะแล้วก็ อันนี้เป็นน้องชายเพิ่นบ่าวบัวไล
บุไร บุไรวัน
โคตรโคตรเอาเลยไม่ใช่ที่เดียวกัน
ลง ดู หลานสาว
พามีแนวสิ
นะ
ว่าบ่เดียวใด
มาเดี๋ยวใดเดี๋ยวนี่นะ
เอาช่วยใด อีซี่มันอีกโอ
ซิมยังนี่
้ยจริง
ลูกสาวก็ซิมโอ้ย
ที่มาจะดูจับให้เด้อ
ฮะ ว่าเนี่ยได้ก็
สาวก็ได้
สุดท้ายมัวซื้อโทรศัพท์
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
มา
อีซี่มันอีกบอกมีความลับเด้อนี่นะ
ใส่เลย
ฮะ
ว่า
มาแต่ใช้มาแต่บ้านผู้เดียวนี่เขาก็มานี่
มาแต่เช้า
โดยใช่
มาแต่เช้าโอ้โหก็บ่เห็นแล้วเนาะ
นี่อาปะ
เป็นยังไงได้ดีพี่น้องเอ้ยโอ้โชคมานโชคมานเนาะอยู่ดีมีแฮงขอบคุณเด้อ
ขอบคุณลูกสาว ขอบใจหลายๆเด้อลูกสาว
ดีขอบใจละลายอยู่ดีมีแฮง
ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะ
โอ้ย ว่าสุขให้มานเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อผู้จุคุณก็ดีเด้
เพิ่นฝากมาทำบุญน้ำไอ้อ้วนนั่นแหละปะ
อ โดย
โอ้ย
จ้าถูกแหละ อุปถัมภ์ค้ำชูเด้อ
ขอขอบมกขอบใจหลายๆเอ้ยเนาะ
สั่งก็ ขอบใจหลายๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีความเว้าได้
ป้าเพิ่นก็เว้าก็สิบ่เก่งปานใด
บ่แล้วบ่มีความเว้าดอก
เนาะ บ่ค่อยได้เข้ากล้องคือว่าแหละ
บ่เคยได้เข้า
เพิ่นฝากมาเฮ็ดบุญน้ำเจ้าไอ้น้ำ
อันนี้นะ
น้ำไอ้อ้วนนี่แหละ
จะเหมือนซะเนาะ
เนาะ
โอ้ยบ่ยอกลายเลยที่นี่คือพา ถ้าแฟนบ่ผากมากก็คือสิบ่วิทนี่วิทชิ้นดอกฟังเบิ่งนี่แหละจักมื้อเพิ่นว่า ยัง4-5,000นี่แหละไปแน่ คือพาไป
แต่ก็เว้าคนหลายอยู่ว่าสปาว่านนี่นะ
กะแถวแต่บ้านเฮานี่แหล้วบ่ได้เว้าให้ใช้เฮ็ดประเทศบุญเพิ่นแล้วว่า อันนี้มันบ่มีดาเอ้ย
อันนี้เฮาเฮ็ด ท่อนดูกซื่อๆเนาะป้า
ทอนดูทอนเบี้ยไว้เขาเงินเขาหัง
โดย
มันบ่มีหยังนี่แล้วทุกข์ยาก
เก็บ
แบบนี้ได้
กระดูกเข้ามาไว้อยู่ถาดก่อนพี่น้องเนาะ
เก็บ เก็บดูเขาทาด
แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ทันพร้อมเนาะป้าเนาะ
นี่แล้วเพื่ออัน มีเงินมีคำกับจักแน่ใดแล้วจังเฮ็ดบุญน้ำว่ะ
แล้วเขาแล้วน้ำไปแล้วเนาะ
คุณแล้ว
อันนี้เฮ็ดแต่ต้นนี่บ่ป้าว่านนี่
เฮ็ดต้น เฮ็ดต้นน้ำเพิ่น
เฮ็ดต้นน้ำเนาะ
บ่ได้เฮ็ดกองบุญดอก น้ำห่วยน้อยลมบ่แห้งนี่แหละบางสุกน้อยลมบ่แห้งนี่แหละด่าเอ้ย
แม่นนะป้าเอ้ย
ก็ดี ก็ได้เข้าเฮือนเข้าหังกับใครแน่คือว่า ดีใจแน่แล้วมือเพิ่นแห้งเป็นผ้าเป็นคน ใครแน่ แต่เข้าเฮือนเข้าหังเนี่ย น้องเอ้ยบ่มีความเว้าแล้ว
เฮาก็เฮาบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่ มื้อเพิ่นเสียพุ่นแล้วก็บ่ได้มาแล้วก็เป็น
ป้านกับหลานชายเขาดุย มาแต่พุ่นแล้วมันทหาร
มาบ่
มากับผู้ดีแล้วเห็นว่าสิมามันทันมันบ่ทันมันไก่ ถ้าเขาอยู่ใส่จนข้ามกันไปฮอด
แม่นแหละ
แต่ผู้ดีเลิก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
งานก็ดี ก็หายกู500ลูกมันก็ดีให้พ่อ500ให้ป้า500ให้มันอ้วนนั่นแหละมาเฮ็ด
ให้อ้ายเนาะ
ขาดกะคือว่าอย่างเงี้ยเขาจะเอาที่ใหญ่แน่
ได้หยังแน่สาเหตุบ้านเนี่ยปะคือหมูบ่
คือหมูสองโต กับไก่แล้วมีแต่พี่น้องแล้วมาช่วยผู้นั่นผู้นี้เจ้าของไผ่ ผู้ละสองโตสามโตเป็ด แต่ที่จะช่วยมามันบ่พอผัดเอาป่าอีกได้
เดี๋ยวปลามาตื้มบ่
ป่ามาตื้มอีก
ให้ตื้อตื้อ เฮ้ยกี่ได้นี่ก็ตื่นเป็นเถอะ
ส่วนลูกสาวก็ได้
มันกี่ได้นี่ก็ตื่นเป็น
น้ำปลาพันหนึ่งจักไผกินไผยาจักแนวใดแหละจักคู่กันจักหยังล่ะ
เออ
<laughs> เพราะมันแล้วให้ได้มันบ่มี
เออ ก็แม่นนั่นแหละเนาะ
เชือกขาดก็ขาดบนกิ้วโพดเฮ็ดได้ได
แม่นป้าเอ้ย
ปัวกันเบิดแล้วจังว่ามาตาย มันสิมีหยัง
อืม
เออจะมีเลยผ่าผูกใส่มันก็
เนาะ
ปัวกับบ่แม่น
บ่มีแล้ว
ปัวก็เบิดเท่าใดแล้วเฮ้ยปัวน่ะก็ดีตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ธรรมดาบ่
ปัวน่ะก็ดี
เออเราอันมานี่แต่อันนั้นพุ่นบ่
ปัง ตายแล้วตายแล้วใครไปยิงปืนก็ได้
โอ้ยไปเอ็ดก็ชองเทื่อพุ่น
เราเริ่มอันนั้นน่ะตั้งแต่อันแล้วเขาบ่ป้า
แล้วข้าวมื้อนั้นโลดได้ด่า
เห็นห้องเก่านี่
ให้มันไป
เออ
ห้องเก่ามันก็เผา
เรื่อยๆ คันคือเว้าแล้วมันใจแข็งหั้นนะมันบ่เว้าให้เฮานะ
เฮ้ยเอาสิ เออมันเกิดให้กระลำเผาลงไปมันเกิดรู้เกิด
เราบ่เว้าให้ไผรู้
บ่แลบ่เว้าให้ผู้ใดฮู้
มันเกิดในกลางลำในหา
อยากฮู้อยู่พุ่นน่ะว่ามันเป็นอันนั้น
ในหาตายในสองอัน
มันเห็นมันคันเป็นอันนั้นผัวใช้มันก็สิดีเนาะ
อืม ยาก
เออ
ยาก
ยากได้คันไผได้เป็นนะ
จนเบิดเงินเบิดคำจนบ่มีหยังนี่แล้วแม่ก็ดี
นี่มันมีแบบมึง
ข้าวก็ขายละขายขายละขายขายปัวนี่แล้วพัดมันเป็นประสาทเนาะ
แต่เก่า เก่ายังว่าเราอยู่ดีมีแฮงเราไปเฮ็ดงานเนาะป้าพอได้
พอได้ใช้ไปเฮ็ดงาน
เงินได้ทองมาให้แม่ใช้
เดี๋ยวนี้เราห้วยจักแม่นหยังแหละ
นี่ก็ ถือว่าและเพิ่นก็ได้ขาดเสาหลักพี่น้องเนาะขาดผู้หา
ขาดแล้วขาดรักขาดแรงเลย
ขาดผู้หาเงินหาทองว่าซั่นซะ
<laughs>
แต่เก่าก็ได้พอได้ใช้นำลูกเพิ่นก็ได้
ก็พอได้ใช้น้ำลูกนี่แล้วเนาะ แม่ก็เสียมาแต่ใช้หาหยังก็บ่เป็น
แม่น โดย
มันสิขายงัวเพิ่นก็มันบ่พอแล้วเฮ้ยงัวดำโตเนาะ
แม่นแหละ
ตัวมาให้มันนี่ก็
ยังจักโตสักงัวเรา
น้องสอง
อ๋อยังสองแม่
น้องสองโตน้องสองแม่
เห็นบุญของมันแล้ว
นั่นแล้ว
แม่นแหละ
ก็มาเฮ็ดบุญน้ำมันแทนเราบ่ให้ขายเอาสิให้อยู่ดอกแล้วก็จังว่าเอาของมันนะ เอาเงินเขาแล้วมาถึงแล้วก็สิได้แทนของแม่แก้วแน่
อืม อืม อืม
แม่แก้วก็10,000เอาของอีโฮม9,000มาใส่นี่ซื้อผ้าได้ด่าปัญญายังบ่ได้เหลือจักบี้นี่ เงินหมู่มากินมาทานนั่นก็พอดีแล้ว
อืม
เหลือเงิน500-600บ่
แสดงว่ายังอันนั้นอยู่ได้นี่เนาะ
เงินร้อยนี่ ว้ายยังสิหนีเขาอยู่ได้ <laughs> ยังหมื่นป่ายผู้เดียวนี่นะ
แล้วเขาหน้าปลาแล้วพุ่นแหล้วเนาะปลาเนาะ
พุ่นแล้ว
โดย
ได้กินข้าวไหม้พุ่นแล้วเห็นแล้วมันบ่มีแต่พอได้ทอดลูกทอนเดียวข้าวทาดแล้วใครแน่
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันบ่มีตั ดตีนก็เจ็บตัดมือก็เจ็บ
โย่เบิดเลยได้
กินผัวกันมากก็เบิดหลายคือ
กิน เบิดหลายแล้วปิ้นปัวนะ
เกี่ยวกับร้านนี่แหละร้านก็เป็นบ่ยังอิหยังไปเอ้ย
โย นอกกันนี่นะคันเด็กโอ้
อันได้เจ็บได้ป่วยมาเลย
ตู่ยังว่าจนบ่ได้เฮ็ดหดหน้ากันยังได้คนที่เฮ็ดแน่ ที่ว่าเนี่ยลีได้ด่าโอ
โอ้บ่อยากเว้าไป
้ ย ตึงขัน
โพดอีหลีรอพี่น้องเอ้ย
พัดแต่กุตัดกุเข่าแล้วไปปัวนะบ่ได้อยู่แดนเฮือนนี่
อืม
คุณพ่อยงผู้ไปช่วงแกงเฮ็ดให้กินเฮาบ่ได้อัน
เอาละนึก
ล่างไปกินคือฮาดของผู้ชายแกงโอ้ยว่าไปช่วงให้กิน
เฮาละว่าเฮาละคิดว่าเราเป็นวัง2-3เดือนขึ้นหลังนี่ได
บ่แล้วเป็นมาแต่พุ่น
เออตั้งแต่แล้วเข้าพุ่น
แล้วเข้าพุ่น
ของซุมเฮาก็บ่ได้อยู่บ้านไผบ่เห็นไผป่ะเอ้ย
ไผก็บ่เห็น อยากให้ไปกวดมันบ่ไปมันรู้จักอยู่แล้วมันบ่ไปมันตัดมันก็ว่าตัดเขาก็ว่าตัดหั้นนะ
อืม
ก็ดีตรง แล้วก็มีดีรุ่นไปตาย ดีรุ่นไปเขาเอกมาให้เบิ่งโอนโต
อื ม
อยู่ เขาตับมันเป็นสาร
อืม
ตับมันเป็นสาร มันก็เอ๊ะมันหูจักนะ
เนาะ
ยังก็กินยังก็กินสบายดี
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ
<laughs> สบายดี
จังไดก็ขอบคุณหลายๆเอ้ยที่ฝากเงินมา
ขอบคุณหลายๆเด้ อแม่ก็ดีใจแล้วได้มาให้เด้อ
ทำบุญน้ำอ้ายเพิ่น เนาะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ
สาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็บ่ให้มีเด้อเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสำบายดี
มีแต่วางใหญ่กูดีว่ามีวางใหญ่ มีวางใหญ่เลย
ตุให้